สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะทุกคนเอาวันนี้ไม่ได้มาทำละครสั้นนะ พอดีว่าจะทำละครสั้น FC เรื่องเมดูซ่านะทุกคน ก็เลยมาหาทรงผมที่มันแบบว่าใกล้เคียงที่สุดอะแต่ว่าจะเอามาโชว์ก่อน เพราะว่าจะได้รู้ว่าพี่ปอทำแบบไหน ทุกคนว่ามันเหมือนหรือเปล่าก็คือแบบ อะไรอะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดอะมันไม่รู้จะไปหาตรงไหนอะ ใช้พรมง่ายสุดเลยเนาะ <laughs> พรมวิเศษทุกคนทำได้ทุกอย่างไอ้พรมเขียวเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเลยทุกคน เหมือนปะ แต่ว่าพิการนิดนึงเวลาเดินนะ เฮ้ยมันเหมือนนะทุกคนมันเหมือนมีงูมาอยู่บนหัวเลยอะอะให้คะแนนทรงผมทรงนี้เท่าไหร่ทรงเมดูซ่าทุกคนอะ เฮ้ยคล้ายอยู่นะและพี่ปอก็ลองทำทรงอื่นๆด้วยให้เพื่อนเฮ้ยมันน่ารักดีอะทุกคนเดี๋ยวไปดูทรงเพื่อนนะ พี่ปอก็ลองทำหลายทรงเฮ้ยมันก็น่ารักดีนะผมมันก็จะเป็นแบบชี้ๆเชอะๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะเป็นบั๊กนิดนึงแต่พอผ่านไปมันก็หายบั๊กตัวมันก็เดินได้ปกตินะเฮ้ยไปไหนอะ <laughs> จะลองทำทรงอื่นให้เพื่อนดู เฮ้ยน่ารักน่ารักลองไปเล่นกันใครยังไม่เคยเล่นอันนี้พี่ปอก็เคยเล่นมารอบนึงแล้วแต่ยัง เขาเรียกว่าไงยังไม่ได้ทำเรื่องเมดูซ่าก็เลยไม่ได้สนใจมันนะแต่พอจะมาทำเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะแบบ เฮ้ยทรงผมเขียวๆอะเป็นงูอะไรเงี้ยเอ้ยติดตามก่อนตามก่อน ทรงนี้ก็น่ารักดีนะ มันทำได้หลายทรงมากเลยลองเอาไปเล่นดูทุกคนสนุกมากเลย สำหรับใครที่ลองทำแล้วมันสนุกไหมสนุกเนาะพี่ปอเล่นอยู่แล้วแบบเฮ้ยน่ารักว่ะ มีทรงผมที่อยากทำเยอะแยะเลยอะทุกคนแต่เสียดายมันบั๊กแปลกๆแต่ต้องรอมันแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะเดินปกติอันนี้มันไม่รู้มันไปไหนอะ มันพยายามหนีเรา <laughs> มันก็ตลกดีนะเล่น ดูดิมันอยู่ดีมันมาจับมือเราเฉยเลย <laughs> แล้วมันทำอะไรต่อมันทำอะไรเยอะแยะมากมายทุกคนลองเล่นดูดิตลกมากเลยตัวเพื่อนอะดูดิอยู่ดีมันก็หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอเลยทุกคน ดูดิหายไปเฉยเลยอะเอาหาดู <laughs> เพื่อนหายจ้าเพื่อนหายเดี๋ยวพี่ปอเรียกเพื่อนก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอเรียกเพื่อนก่อน อยู่ไหนอะ เดี๋ยวหาปุ่มเรียกเพื่อนก่อน ปุ่มนี้ก็หายากนะมองไม่เห็นโอเคเรียกเพื่อนมาแล้วอยู่ตรงนี้ นี่เห็นปะ น่ารักดีทรงนี้ก็แปลกๆดีแบบว่าเฮ้ยใครทำละครสั้นก็ลองไปแบบว่าผู้หญิงผมยุ่งอะไรเงี้ยแบบ ทำแบบ นั่นแหละแล้วแต่คิดเอาเองแล้วกัน <laughs> เฮ้ยดูดิจะทำเรื่อง เมดูซ่าไม่รู้จะทำเป็นขนาดไหนนะเดี๋ยวตามไปดูกันละกันนะจ๊ะทุกคนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็พรุ่งนู้นอะนะมีอยู่2 วันเท่านั้น ตั้งแต่ลองทำผมมานะพี่ปอชอบทรงนี้ที่สุดเลยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยทรงเนี้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิเห็นป่ะน่ารักไหม พี่ปอว่าน่ารักนะทรงเพื่อนอ่ะ แต่ข้างหลังโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิกระหม่อมเปิดเลยอ่ะ เออตลกอ่ะ ข้างหลังมันเปิดเดี๋ยวชอบวิ่งหนีอะทุกคน <laughs> ตามทั้งวันเลย แต่ดูข้างหน้าดิข้างหน้าโคตรสวยเหมือนเจ้าหญิงแบลๆเลยทุกคนไปไหนอีก ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วเดี๋ยวให้ดูทรงเพื่อนแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ปอแปลงโฉมให้เพื่อนก่อน อันนี้ทรงเราเมดูซ่าให้กี่คะแนนให้มาด้วย อ่ะนี่ทรงเพื่อนโคตรน่ารักอะทุกคนแบ๊วๆโอเค ไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันละครสั้น FC นะจ๊ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว